ขณะนี้มันยังคาราคาซังเรื่องพรบนิรโทษกรรม หลังจากที่เขามีการตั้งคณะกรรมาธิการศึกษา เพื่อการนิรโทษกรรมการชุมนุมตั้งแต่ปี 48 พี่น้องคิดดูตั้งแต่ปี 48 วันนี้ปี 67 จะเกือบ 20 ปี มันเอาประชาชนมาเป็นข้ออ้างเฉยๆ จนป่านนี้คุณขยับไม่ไปถึงไหน เพราะคุณจะเอาประชาชนมาเป็นตัวประกันให้กับพวกคุณ ตอนนี้เห็นว่าคาราคาซังเรื่องมาตรา 112 ผมต้องย้ำให้พี่น้องสังเกตนะครับว่าทำไมช่วงนี้คดีมาตรา 112 ไม่ได้มากมายเหมือนช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมา ก็เพราะว่าหลังจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้อย่างจริงจัง ไอ้พวกยุยงเยาวชนลูกหลานประชาชนก็ไม่กล้า เมื่อไม่กล้าเห็นไหมคดี 112 ช่วงนี้แทบไม่ได้ยินข่าวเลย แต่ช่วงนู้น 2-3 ปีที่แล้วมันเป็นขบวนการ ผมยืนยันว่ามันเป็นขบวนการลุกคืบประเทศไทย ผ่านพรรคการเมืองบางพรรคผ่าน NGO ผ่านสื่อเพื่อจ้องทำลายสถาบันเบื้องสูงของประเทศไทย วันนี้ผมสังเกตดูเป้าหมายเขาขยับพรรคการเมืองบางพรรคสื่อ NGO ยังทำงานอยู่ แต่ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ แต่พุ่งเป้ามาที่แรงงานต่างด้าว ขณะนี้สภายังคาราคาซังเรื่องการประชุมเกี่ยวกับการศึกษาการที่จะนิรโทษกรรมซึ่งยังคาราคาซังก็เรื่องเดิมฮะรวมทั้งปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไม่พูดถึง ผมกลัวเขายัดไส้เรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะเพราะผมพยายามอ่านจากข่าวไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ พูดถึงแต่เรื่อง112เขาด้วยหลักการแล้วการโกงการทุจริตต้องนิรโทษไม่ได้ไม่งั้นนักกันมันโกงกันหมดแค่นี้มันก็โกงแบบไม่กลัวแล้วงั้นพี่น้องครับต้องติดตาม2ประเด็นนี้ แต่โดยเฉพาะ112 ผมถือว่ามันเป็นขบวนการจ้องล้มล้างสถาบันเบื้องสูง มันไม่ใช่เป็นกิจกรรมการเมืองแล้วเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ มีความพยายามจนทั้งศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำตัดสินออกมาแล้วนี่ว่าพฤติกรรมแบบนี้ของพรรคการเมืองพรรคนี้มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่พวกนี้กลับกลายเป็นว่าจะเรียกร้องให้มีการนิรโทษ112ด้วย ซึ่งผมย้ำกับพี่น้องว่าเราคนไทยต้องยอมไม่ได้ เพราะพวกนี้มันเป็นเครื่องมือของขบวนการล้มล้าง ถ้าตราบใดขบวนการล้มล้างไม่สำนึก คุณจะไปอ้างตอนสมัยเหตุการณ์ 6 ตุลาเหตุการณ์ที่นักศึกษาเข้าป่าแล้วกลับมาตอนนั้นสถานการณ์เปลี่ยนไปหมดแล้ว คือพูดง่ายคือผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาแล้วมีการนิรโทษเขามีสำนึกแล้ว วันนี้คุณไม่ต้องมาอ้างว่าอดีตก็เคยมีการนิรโทษ112 บริบทคุณเอามาเปรียบเทียบไม่ได้ วันนี้พวกคุณยังกลางอยู่เลย คุณยังบอกอยู่เลยว่ายังไงคุณจะเดินหน้า112 ดังนั้นการนิรโทษกรรมมาตรา112 ยังไม่ใช่เวลา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องทำให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่า คุณมีจิตสำนึกแล้ว คุณยอมรับผิดแล้ว เมื่อถึงวันนั้นคนไทยอาจจะให้อภัยคุณก็ได้ แต่ณวันนี้ปากคุณยังดีอยู่เลย แล้วเป็นยังไงใครดูแลล่ะสุดท้ายทำอะไรได้ล่ะ ถ้ากฎหมายบังคับใช้จริงจังคุณก็ทำอะไรไม่ได้ ผมถึงชี้เห็นว่าทำไมช่วงนี้คดี112มันแทบจะไม่มี ก็เพราะว่าไม่มีการยุยงปลุกปั่นผมถึงย้ำเห็นว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่สำนึกสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่ยังไม่น่าไว้วางใจ เพราะไอ้พวกนี้เองยังประกาศว่าจะเดินหน้าตามมาตรา112